เอาละครับผมผู้ชมก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมนะครับแอดนัทนะครับผมที่ช่องแอดนัดX3 นะครับผู้ชม มา X3 แล้วนะครับผู้ชมนะเดี๋ยว X4 ตามมานะผู้ชมไม่ต้องรอไม่ต้องรอนานนะครับเดี๋ยวได้คลอดบอกเลยนะครับผู้ชมก็ยังไงก็ มาลุยกันแล้วกันนะสำหรับเกมพินาต้านะผู้ชมนะ ลูกรักนักปั่นอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ไปผู้ชมเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ
Oh.
ไป มา สวย เอบาย เฮ้ยอุ้ยนี่สวยครับ
¡Lo hicimos!
มาเลยครับจุกรูจุกรู จุกรูแมนจุกรูแมน มาขออนุญาตกินถั่วก่อนผู้ชม
Dale, dale, no pierdas el tino.
แอดเริ่มหิวข้าวแล้วว่ะ คุณผู้ชม
¡Ole!
สั่งผัดไทยไปยังไม่ได้เลยเดี๋ยวตอนเนี้ย
Ya cayó. A recoger.
มา
Ya le diste.
สวยครับ
A recoger.
อุ้ยโอ้โห บักพริกไม่ไหลว่ะ มา
¡Qué padre! ¡Oh!
โอ้โห
¡Ya cayó!
พระเอตกลงมารู้เรื่องแล้วผู้ชมนะเสียดายเลย
¡Manches! ¡Lo estás haciendo increíble!
เปิดมาโบแรกรู้สึกแปลกๆปะ โบแรกก็พาแอดหลอนแล้วนะผู้ชม เจง อ่ะไปกันต่อครับผม ไป
Ya cayó. A recoger. ¡Qué padre!
หุย
¡Oh! Ya cayó.
โอ้โหผู้ชมไหลทิ้งเลยอ่ะ เฮ้ยอ้าวมาให้แก้มือ
¡Lo hicimos!
มาให้แก้มืออย่างนี้ก็หวานจ้วยดีครับพี่
Dale, dale, no pierdas el tino. ¡Ole!
ไป
¡Qué padre! ¡Oh!
ไป
Ya cayó. A recoger.
นี้มันไม่ค่อยดีดเลยว่ะพินาต้านะผู้ชมนะ ตรงไม่ค่อยดีดเลยว่ะแชท จบ
¡Qué chingón! ¡Pan de maravilla!
ทำไมมัน อยากจะกรี๊ดนะผู้ชมนะ อยากจะกรี๊ดมากนะฮะผู้ชม โอ้โห เอาไปกันต่อผู้ชม อยากจะกรีดจริงอยากจะกรีดมันออกมานะครับโอ้
¡Lo hicimos!
มาผมว่าดอกเนี้ย ต้องใช่แล้วล่ะ
Dale, dale, no pierdas el tino. ¡Ole!
ไป มันคือสมาลองกองเกงมาลองมาแรงมาไปเถอะลูกพี่ โอ้โหตายผู้ชมพินาต้าวันนี้อ่อนแรงเหลือเกิน
¡Qué padre! ¡Wow!
ไป ก็ยังนะผู้ชมนะ เฮ้ย จุกรู
¡No manches! ¡Lo estás haciendo increíble!
จบเลย วันนี้แรงดีดไม่ค่อยมีว่ะ แรงดีดไม่ค่อยมีตัวคูณก็ไม่ค่อยมาด้วยผู้ชมสภาพ นะครับผู้ชมนะเอาลองจัดยัดหม่ำดอกสุดท้ายนะครับผม
¡Wow!
โอ้โห3 ฟรีมาไม่ช่วยวะเฮ้ย สคงสแคทนี่ขนมาทั้งอำเภอแล้วนะครับผม โอ้โหเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โห เป็นหัวกะโหลกว่ะ ไป ไป จบเลย โอ้โหหมดยูสผู้ชม โอเคผู้ชมไม่เป็นไรช่างมันนะผู้ชมเดี๋ยวผมไป ตามคืนต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะผู้ชมนะรอบประมาณ 2 ทุ่มนะครับผมไอ้ลูกป้าสวัสดีครับ